โรงเรียนเมืองคง เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษ มีจำนวนนักเรียนกว่า 2,000 คน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา โรงเรียนเมืองคง ได้มีการสนับสนุนและส่งเสริมดนตรีไทยในด้านการเรียนการสอน ทั้งในรายวิชาดนตรีไทย ห้องเรียนแผนดนตรี และการบูรณาการการสอนด้านดนตรีไทยอย่างเข้มข้น การเรียนการสอนด้านดนตรีไทยของโรงเรียนเมืองคง ได้มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การเรียนการสอนด้านดนตรีไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 หรือระดับชั้น ม.ต้น จะเป็นการเรียนการสอนที่เน้นความรู้พื้นฐานด้านดนตรีไทย เช่น ความเป็นมาของดนตรีไทย ทฤษฎีดนตรีไทย การอ่านโน้ต การเขียนโน้ตดนตรีไทย เป็นต้น ด้านการปฏิบัติ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จะต้องปฏิบัติเครื่องดนตรีไทย หนึ่งชนิด ตามที่ครูผู้สอนกำหนด เช่น ขลุ่ยเพียงออ อังกะลุง หรือฆ้องวงใหญ่ เป็นต้น การเรียนการสอนด้านดนตรีไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 หรือระดับชั้น ม.ปลาย เป็นการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถปฏิบัติเครื่องดนตรีไทยได้อย่างน้อยหนึ่งคนต่อหนึ่งชนิดเครื่องดนตรี และโรงเรียนเมืองคง มีการเปิดห้องเรียนแผนการเรียนการสอนด้านดนตรีโดยเฉพาะ นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับวิชาดนตรีถึง 12 คาบต่อสัปดาห์ หรือ 9 หน่วยกิตต่อภาคเรียนอีกด้วย